สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมปากรนะครับ คลิปนี้ เราจะมาทำน้ำอัญชันกันนะครับ อัญชันที่ผมเก็บมาได้ แล้ววิธีการก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ดอกอัญชันเข้าไป อัญชันที่ผมเอามาทำนี้เป็นอัญชัน 5 ชั้นนะครับ ดอกเขาจะเยอะ กีบดอกเขาจะเยอะ ผมปลูกเองไว้ข้างบ้านนะครับ พอเราต้มแล้วแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพักให้เย็นนะครับ พอเย็นแล้ว เราก็เอาไปผสมกับน้ำมะนาว ก็จะกลายเป็นอัญชันมะนาวนะครับ หรือว่าถ้าเราไปใส่กับนมสด ก็จะกลายเป็นอัญชันนมสดนะครับ วิธีการง่ายๆ มีแค่นี้ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้มีโอกาสรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ